สุดคลองบางกอกน้อย พายเรือตามหาบัวลอยจนเหงื่อพี่ย้อยโสมกาย ปากพี่ตะโกนขู่ถึงยอดชูเพื่อนร่วมทาง
หลังจากที่โอ๋ได้เดินทางโดยรถไฟสายน้ำตก เพื่อไปยังจังหวัดกาญจนบุรี ทำให้โอ๋เห็นอะไรหลายๆอย่าง ทั้งวิถีชีวิตของผู้คนที่สัญจรโดยรถไฟ ความสวยงามของระหว่างทาง รวมทั้งแหล่งท่องเที่ยวอีกหลายแห่ง ที่สำคัญคือข้อคิดจากสงครามที่บอกว่า สงครามไม่เคยมีผู้ชนะ จะเหลือก็เพียงคราบน้ำตาของผู้ที่เฝ้ารออยู่ข้างหลัง เช่นเดียวกับนวนิยายเรื่องคู่กรรม ที่นายช่างทหารญี่ปุ่นพระเอกของเรื่อง เสียชีวิตเพราะสงคราม ทิ้งให้อังสุมาลินนางเอกของเรื่อง ต้องเศร้าเสียใจและเจ็บปวดที่พรากชีวิตของคนรักไป บริเวณนี้เคยเป็นที่ตั้งของพระราชวังหลัง ต่อมากลายเป็นสถานีรถไฟบางกอกน้อย สถานีธนบุรีตามลำดับ และในปัจจุบันนี้ที่นี่คือ พิพิธภัณฑ์ศิริราชพิมุขสถาน ซึ่งทางการรถไฟแห่งประเทศไทยได้มอบให้กับโรงพยาบาลศิริราช เพื่อเพิ่มศักยภาพทางการบริการทางการแพทย์ให้กับประเทศไทย
ถึงบางกอกน้อย แหล่งชุมชนเก่าแก่ของกรุงธนบุรี ที่ยังคงสืบสานวัฒนธรรมอันงดงามมาถึงปัจจุบัน ลึกลงไปคือซากเรือไม้ขนาดใหญ่ที่มีความยาวถึง ยี่สิบห้า เมตร ซึ่งได้รับการอนุรักษ์และนำมาจัดแสดงในอาคารนิวาสสิรินาเวศ ช่วงเวลาที่สำคัญอีกครั้งหนึ่งของบางกอกน้อยก็คือ จุดเริ่มต้นของเส้นทางรถไฟสายใต้ที่นำความเจริญและเรื่องราวน่าตื่นเต้นมากมายมาสู่ประเทศไทย และสู่ผู้ชมทุกท่านผ่านแว่นสามมิติ
อาคารแห่งนี้สร้างเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม แทนสถานีธนบุรีหลังเก่าที่เสียหายอย่างหนักจากสงครามโลกครั้งที่สอง ออกแบบโดยศาสตราจารย์หม่อมเจ้าโวทยากรวรวรรณ ซึ่งรับราชการเป็นสถาปนิกของกรมรถไฟในสมัยนั้นอาคารแห่งนี้ก่อด้วยอิฐเผาและมีหอนาฬิกาสูงเด่น โอจึงรู้สึกว่าตึกนี้มีเอกลักษณ์และสวยงามมาก จะว่าไปก็ไม่ค่อยได้เห็นอาคารแบบนี้ในกรุงเทพเท่าใดนัก ถือเป็นเรื่องดีที่ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเรายังเห็นความสำคัญของอดีต แล้วทำนุบำรุงไว้ให้คนรุ่นต่อๆไปได้ชื่นชมกัน ในเมื่อมาถึงสถานีธนบุรีทั้งที โอก็ต้องไปเยือนโรงรถจักรธนบุรีด้วย เพราะที่นี่ยังคงทำหน้าที่บำรุงรักษารถจักรดีเซล และเก็บรักษารถจักรไอน้ำที่ยังใช้การได้อีก ห้า คัน เพื่อใช้ลากจูงขบวนรถในวันสำคัญต่างๆ เนื่องจากทางรถไฟสายนี้เป็นเส้นทางคมนาคมขนส่งสินค้าที่สำคัญตามหัวเมืองชายทะเล ดังนั้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง รถไฟก็กลายเป็นเส้นทางลำเลียงหลักของกองทัพญี่ปุ่น ส่งผลให้สถานีธนบุรีต้องตกเป็นเป้าหมายทางยุทธศาสตร์การโจมตีของฝ่ายสัมพันธมิตร ทำให้สถานีรถไฟธนบุรีถูกโจมตีทางอากาศได้รับความเสียหายอย่างหนัก
สวัสดีค่ะ
อยู่ด้านโน้นนะครับพี่ตรงตรงเห็นตู้สีเขียวตรงนู้นไหมที่ยืนตรงนี้
ขึ้นที่นี่ได้ คือในสถานีธนบุรี
นี่ไงนี่ไงนี่ก็มี นี่อ่ารถรถรถจักรอยู่ซ้ายมือนะหัวลำโพง
ขึ้นที่หัวลำโพง รอบเช้าจะออกจากหัวลำโพงหกโมงครึ่ง
ต้องคุยกับนายสถานี
ซื้อสถานีที่ไหนก็ได้ที่ที่พี่สะดวกค่ะ
โอเคค่ะ
ไปน้ำตกไม่เอาเผ็ดนะคะ
สถานีนี้เป็นสถานีใหม่นะครับเดิมทีแล้วสถานีธนบุรีเนี่ยจะอยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาตรงปากทางบางกอกน้อยนะครับ เริ่มครั้งแรกจากประวัติศาสตร์นะครับก็ตั้งแต่สมัยรถไฟหลวงนะครับ สถานีก็ตรงนั้นจะเป็นสถานีรถไฟหลวงทางสายใต้นะครับ ต่อมาเมื่อเกิดสงครามโลกครั้งที่สองนะฮะ ก็ฝ่ายสัมพันธมิตรได้มาทิ้งระเบิดที่สถานี สถานีบางกอกน้อยเดิมชื่อบางกอกน้อย ก็ได้ทำลาย สถานีเสียหายทั้งหมด ต่อมาท่านสมัยท่านจอมพลป.พิบูลสงครามได้มาสร้างใหม่ โดย เป็นรูปแบบเอกลักษณ์ของอาคารใหม่ที่เป็นอิฐสีแดงนะฮะอิฐสีแดงทั้งหลังแล้วมีจุดเด่นก็คือหอนาฬิกาครับจากนั้นมาก็เลยได้เปลี่ยนชื่อจากสถานีบางกอกน้อยก็เป็นสถานีธนบุรีเป็นต้นมาครับผม เดิมทีตั้งต้นน่ะ ตรงนั้นเป็นพื้นที่ของเขต บางกอกน้อยนะครับก็ชาวบ้านเรียกติดปากกันมา เป็นสถานีบางกอกน้อยนะครับแต่ทางราชการจริงๆแล้วได้มาเปลี่ยนชื่อเป็นสถานีธนบุรีตั้งแต่สมัยจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับ ให้ความชัดเจนของสถานีในพื้นที่นะครับเพราะที่แต่ก่อนมันเป็นเป็นพระนครกับฝั่งธนนะครับก็เลยเป็นสถานีธนบุรีที่เริ่มต้นรถไฟสายใต้นะครับจากสถานีธนบุรีจนสุดไปทางสถานีสุไหงโกลกตั้งแต่ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง รัฐบาลมีนโยบายนะครับว่าจะปรับปรุงอาคารสถานีรถไฟธนบุรีและต่อมาทางโรงพยาบาลศิริราชได้ขอมาใช้พื้นที่ของเรา เราก็เลยได้มาสร้างสถานีใหม่ณจุดปัจจุบันนี้ ย้ายมาจริงๆคือปิดสถานีธนบุรีฝั่งนู้นนะฮะที่ชายน้ำนะครับตั้งแต่วันที่ เดือนตุลาสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับวันที่สี่ตุลา ก็มาอยู่ที่นี่ก็เลยได้เปลี่ยนแปลงจากสถานีตรงนี้ที่เป็นบางกอกน้อยที่สร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยเป็นสถานีธนบุรีครับเพื่อให้ระลึกถึงสถานีเก่าเรา เส้นทางในปัจจุบันนี้ของเรา บทบาทมันลดน้อยลงแต่ก่อนเป็นสถานีเริ่มแรกจากสายใต้จะมีขบวนรถเร็วธนบุรีสุไหงโกลกวิ่งอยู่ณปัจจุบันนี้เราก็มีแต่รถ เร็วธนบุรีหลังสวนและขบวนรถธรรมดาและขบวนรถท้องถิ่นที่วิ่งจำนวนที่วิ่งณปัจจุบันนี้ไปกลับแล้วสิบสี่ขบวนครับแต่ก่อนธนบุรีเป็นแหล่งชุมชนและก็ผู้โดยสาร จำนวนมากครับที่มาใช้บริการนะครับก็ตั้งแต่เปลี่ยนบทบาทมาก็มาอยู่ที่นี่รถเร็วก็มีแค่หลังสวนไม่ถึงสุไหงโกลกคือเริ่มต้นทางไปที่สถานีหัวลำโพงซะเสียส่วนใหญ่ครับ จุดเด่นของธนบุรีณปัจจุบันนี้ศักยภาพของตัวสถานีตอนนี้เราจะมีอาณัติสัญญาณที่เป็นหางปลาเห็นไหมฮะ ที่เป็นหางปลาเนี่ยมันมีที่นี่ที่เดียวในกรุงเทพมหานครนะฮะมีที่นี่ที่เดียวที่ยังใช้ในระบบนี้อยู่ณตอนนี้เรากำลังพัฒนาให้เป็นระบบไฟสีก็ยังยังคงพื้นที่ยังคงอาณัติสัญญาณตัวนี้ไว้อยู่แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเราจะมีโรงรถจักรไอ้น้ำ โรงรถจักรไอ้น้ำที่ใช้รถจักรไอ้น้ำที่ใช้ได้ณปัจจุบันเนี่ยนะครับ ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ห้าคันที่อยู่โรงรถจักร โรงรถจักรธนบุรีนะครับที่ใช้อยู่ก็จะมีช่วงที่วันสถาปนาการรถไฟ วันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับแล้วก็วันปิยมหาราชและในโอกาสพิเศษต่างๆนะครับรถไฟมาให้วิ่งครับผม สมัยก่อนสถานีเก่าสถานีธนบุรีเก่าเนี่ยมันติดริมแม่น้ำนะครับ ก็จะมี ชาวบ้านที่นั่งรถไฟมาเป็นพวกเกษตรกรที่นำผักผลไม้เกษตรกรรมจากจากส่วนจากธรรมศพ วัดสุวรรณศาลายานครปฐมเนี่ยเข้ามาจำหน่ายที่สถานีกรุงเทพที่มาสถานีธนบุรีนะครับ โดยนำไปจำหน่ายที่สถานีบริเวณด้านข้าง ก็เลยเกิดเป็นตลาดศาลาน้ำร้อนที่ชาวบ้านเรียกเรียกกันมาแล้วศาลาน้ำเย็นเนี่ยมันเพิ่งเกิดมาณปัจจุบันนี้มันเป็นอยู่ตรงบริเวณจรัญสนิทวงศ์น้ำร้อนก็มาจากสาเหตุว่าสมัยก่อนเนี่ยมันมีรถจักรไอ้น้ำมันใช้ไอ้น้ำไอ้น้ำทำแล้วก็มันมีถังน้ำถังน้ำที่ที่เติมน้ำมันจะมีน้ำร้อนนะครับ ทุกคนก็เรียกติดปากว่าแต่ก่อนมันก็เรียกว่าหัวรถไฟสถานีหัวรถไฟก็หัวรถไฟก็ตอนสมัยก่อนก็ใช้รถจักรไอ้น้ำก็เป็นเรื่องน้ำร้อน นะครับ
หลังจากที่มีการปรับปรุงสถานีธนบุรีในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ก็ย้ายสถานีหรือจุดรับส่งผู้โดยสารรถไฟไปทางทิศตะวันตกประมาณ แปดร้อย เมตรจากสถานีเดิม แล้วโอยังรู้มาว่าแต่ก่อนนี้สถานีรถไฟธนบุรีเป็นศูนย์กลางการคมนาคมทางรถไฟลงไปภาคใต้ของประเทศ แต่หลังจากมีการพัฒนาในเรื่องต่างๆมากขึ้น บทบาทของสถานีรถไฟธนบุรีก็ค่อยๆลดลงแต่โอว่ายังไงสถานีนี้ก็ยังสำคัญสำหรับผู้โดยสารที่ใช้เส้นทางสายชานเมืองน้ำตกอยู่ดี รอยยิ้มระหว่างทางของผู้คนทำให้โอมีพลังที่จะเดินต่อไปเสมอ โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ความคิดตีบตัน มองไปทางไหนก็ไม่มีทางออกแบบนี้ การเดินทางทำให้โอมีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตต่อไปขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ ต้องขอบคุณนวนิยายคู่กรรมที่พาโอมาถึงสถานีรถไฟธนบุรีเขตบางกอกน้อย จนโอได้รับรู้เรื่องราวเพิ่มเติมจากเดิมมากมาย ทั้งจากผู้คนและจากสถานที่แห่งนี้ ในมุมมองของโอ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน สถานีรถไฟธนบุรีจะเปลี่ยนแปลงไปยังไง แต่ประวัติศาสตร์ก็ยังคงคุณค่าอยู่เช่นเดิม คงเหมือนกับความรักของโกโบริและอังสุมาลิน ตัวละครเอกในนวนิยายเรื่องคู่กรรมที่ยังคงรักกันตลอดไป